ตอนนี้ก็ให้ช่างเทิดลองดูอันนี้เล็กกว่าหรือเท่ากันนะ ตอนนี้จะลองดูเท่ากัน
เท่ากันตัวนี้น่าจะเล็ก
จะดูที่ว่ามันกี่หุน
เท่านี้ตัวนี้
แล้วมันกี่หุนก็ไม่รู้นะ แล้วเอาเท่าเท่านี้ใช่ไหมเนาะ
เท่านี้
แล้วมันกี่หุนนะ
น่าจะได้
มันสี่หุนแล้วมันต่อจากนั้นมันกี่หุนนะ
ตัวนี้
หรือว่ามันไม่มี
มี มีเล็กกว่านี้ก็มี
อันนี้กี่หุนเนี่ยช่างเทิด
นิ้วหนึ่ง
อันนี้หนึ่งนิ้วเหรอ อันเล็กกว่าหนึ่งนิ้ว
เล็กกว่านี้
เส้นเดียวพอไหมนะไม่พอ เรามาตัดเอาอะ เนี่ย
ไม่พอ
ช่างเทิดต้องดูว่า
ถ้าจะทำเยอะมัน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูว่ากี่แปลง
เพราะว่ามันต้องใส่ทุกล็อก
ใช่ ใช่ ก็ต้องดูว่ามีกี่แปลงเนาะ
ต้อง ต้องดูมีกี่แบบ
พอ พอมีกี่แปลงปุ๊บแล้วก็แต่ละอันนะท่อนมันสูงเท่าไหร่ แล้วมันมีกี่รูก็ว่าไป
ตัวนี้มันก็ ต้อง ตัด สามสิบ ให้ลงไปในดินสิบเซน
เหรอ
จะตัดสามสิบสามสิบ
ก็ต้องหาไม้มาตอกลงไปในนั้นก่อนแล้วอันนี้สวมอีกทีนึง นี่แหละบอกช่างเทิดไว้ว่าว่าเดี๋ยว ว่าเดี๋ยวพี่จะดูอีกทีนึงว่าพี่จะเอาห่างเท่าไหร่ได้กี่แปลง พอเสร็จแล้วก็จะได้บอกช่างเทิดมา
ก็เอาเอาอิฐบล็อก วาง วางดู
อ่า หน้าอิฐบล็อกมีนะลองดูซิกี่แปลงมันจะสวยนะ ตอนนี้ก็ลองแล้วนะ เอฟ ซี ไอ้นั่นมันหักเอาที่ดีๆอ่ะเอาที่ดีๆ เราจะเว้นตรงกลางทางเดินไว้อ่ะ เอาที่แบบมันเท่ากันอ่ะ <laughs>
แล้วแน่นอน
แน่นอน ได้สี่อันนะ เออเอาสี่อันก็พอแล้วมั้ง สี่อัน
สองอัน
อันนี้กว้างสองยาวสี่เนาะ
ก็จะได้แปดสิบ สอง สี่ เหลืออยู่สี่แปลง
อันนี้สี่แปลงอันนี้สี่แปลงมันแปดแปลง
แปด
โอเคได้เลยอันนี้ แปดแปลงนะ เอฟ ซี ก็จะได้ประมาณแปดแปลงนะตอนนี้ก็ให้ช่างเธอคำนวณ แอร์ชัยก็เรียกอยู่กลัวจะไม่เสร็จนะ <laughs> บ้านนี่ แปลงผักก็จะ น่าจะได้ความกว้างความยาวแค่นี้แหละนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า เนื้อที่มันน้อย เราก็จะเอาสองด้าน ด้านนี้ ด้านซ้าย อันนี้ด้านขวา ก็จะขยับให้มันได้ ให้มันได้สองแปลงคู่กัน สองด้านคู่กัน แล้วตรงกลางนี่ก็จะเป็นทางเดิน ถ้างั้นต้องขยับ ขยับออกมาตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ขยับออกมาอีกนิดนึง จะได้เหลือทางเดินตรงกลาง น่าจะได้สัก สี่แปลง สองด้านเป็นแปดแปลง ก็ ให้ช่างเขาเอากระดาษออกแล้วก็ทาสีนะคะ เขาไม่ได้อุดให้แอดลอมก็เลย มาดูแล้วอ้าวเขาไม่ได้อุด ตอนนั้นสีมันอาจจะยังไม่แห้งก็ได้นะ แอดลอมก็เลยเก็บแล้วก็ไปอุด ตามรูตามช่องต่างๆไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวรอมุ้งลวด เพราะว่าตอนนี้ให้ช่างที่มาทำกระจกบ้านแอดชัยนั่นน่ะเขาวัดประตูเหล็กดัดประตูมุ้งลวดหน้าต่างมุ้งลวดแล้วก็ มุ้งลวดช่องลมไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้เขามาทำ เขาอาจจะกำลังทำอยู่เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะมาติดตั้งให้นะคะ ปิดหมดแล้วนะคะ ไม่มีช่องโหว่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนี้ ด้านนี้ก็ปิดหมดแล้วนะ ไม่มีช่องโหว่แล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้เดินมาหน้าบ้านเลย มาดูบ้านแล้วหน่อย <laughs> ดูทีไรก็มีความสุขทุกครั้งนะคะ ได้ยินเสียงอะไรนะจักจั่น ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ